สวัสดีค่ะ พบกับนกน้อยกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะนกน้อยจะพามาชมรถยนต์ Corolla Cross นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นเจ้าแรกเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นนะคะ จะมีระบบเบนซินและระบบไฮบริดค่ะ ในรุ่นเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ และรุ่นไฮบริดค่ะ จะมีรุ่น หนึ่งจุดแปด Smart นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่น หนึ่งจุดแปด Premium นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรุ่นท็อปสุดนะคะ จะเป็น Hybrid Premium Safety ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในส่วนของสีขาวมุกจะเพิ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สีภายในของรุ่น Hybrid Premium Safety นะคะ จะมีให้เลือกภายใน สอง สีค่ะ มีภายในเป็นสีดำและภายในสี Terra Rosa นะคะ โดยสีภายในจะขึ้นอยู่กับสีภายนอกของตัวรถด้วย ภายในสี Terra Rosa สีภายนอกจะมีสีฟ้า สีขาวมุก และสีดำค่ะ ส่วนสีภายในดำ สีภายนอกจะมีสีเงิน สีแดง สีน้ำเงิน และสีกาไฟค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ นกน้อยจะพามาชมตัว Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เดี๋ยวนกน้อยจะพามาชมทั้งภายในและภายนอกกันเลยค่ะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สูงต่ำในหลอดเดียวกัน ภายในโคมคิ้วนะคะ ด้านบนจะเป็นไฟ Daytime Running Light แบบ Light Guiding ค่ะ ไฟเลี้ยวคู่กลางนะคะ ภายในโคมจะมีการตกแต่งแถบสีฟ้าสะท้อนแสงและบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ไฮบริดค่ะ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกรอบสีเทาเมทัลลิก เชื่อมต่อเข้ารับกันกับกันชนหน้าสีดำด้านล่างนะคะ และ diffuser สีเดียวกับตัวรถค่ะ ที่กระจังหน้ามีโลโก้โตโยต้านะคะ พร้อมเรดาร์ด้านหลังโลโก้ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว ตัวกระจกปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ทั้งในขณะล็อกรถและเปิดรถค่ะ ล้ออัลลอยปัดเงา two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ พร้อมยางขนาด สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหลังขวาแบบ แอล อี ดี มิติภายนอกของรุ่นนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง หนึ่ง พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร และรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง ห้าจุดสอง เมตรค่ะ ระบบช่วงล่างหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ระบบช่วงล่างหลังแบบ torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลง ดีไซน์ใหม่โดยเปลี่ยนองศาสปริงหลังค่ะ เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี แบบ สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ระบบการจ่ายน้ำมันหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ รองรับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าชนิดมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร แรงดันไฟฟ้าสูงสุด หกร้อย โวลต์ กำลังสูงสุด ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แบตเตอรี่ไฮบริดชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์แรงดันไฟฟ้า สองร้อยหนึ่งจุดหก โวลต์ จำนวนโมดูล ยี่สิบแปด โมดูล หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซลล์ ความจุไฟฟ้า หกจุดห้า แอมแปร์ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาในรถคันนี้ก็มีให้อย่างครบครันค่ะ มีระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส นะคะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control พร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control ดี อาร์ ซี ซี ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช วี ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ Panoramic View Monitor สามร้อยหกสิบ องศา กล้องมองรอบคันพร้อมมุมมองแบบ สาม ดี View ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี สัญญาณเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส เจ็ด ตำแหน่งค่ะ ค่ะ ระบบกุญแจของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer พร้อมสัญญาณเตือนการโจรกรรมแบบ ที ดี เอส นะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ ปลดล็อก เปิดฝากระโปรงท้ายและปุ่มสัญญาณเรียกรถค่ะ ในการเข้ารถและล็อกรถในรุ่นนี้จะใช้ระบบทัชนะคะ เดี๋ยวตามนกน้อยมาชมด้านในตัวรถกันเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ภายในจะเป็นทูโทนนะคะ จะเป็นสีเทอร่าโรซ่านะคะ ตัดกับสีดำค่ะ ที่พักแขนจะเป็นบุหนังนุ่มนะคะ แล้วก็มีที่แผงประตูนะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกทั้งสี่บานพร้อมระบบ Jam Protection ค่ะ ด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำและวางเอกสารค่ะ เบาะของรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังสีเทอร่าโรซ่านะคะ เป็นเบาะขนาดใหญ่นั่งกระชับสบายหลังมากเลยค่ะ พร้อมรูระบายหลังนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งค่ะ ในเบาะผู้ขับนะคะจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางนะคะ ส่วนผู้โดยสารด้านหน้าจะเป็นปรับแมนนวลค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางค่ะ สามารถปรับขึ้นปรับลงและสามารถดึงเข้าหาตัวได้ด้วยค่ะ หน้าจอเรือนไมล์แบบออปติตอนจอสีสวยงามนะคะ เป็นจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว และแสดงสถานะข้อมูลการขับขี่ ตัวจอสามารถปรับเปลี่ยนเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล และเป็นแบบอนาล็อกที่เป็นแบบเข็มได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี และระบบ safety ค่ะ เครื่องเสียงของรุ่นนี้จะเป็นจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว จอออกแบบสวยงาม ภาพคมชัด ลื่นไหลใช้งานง่าย และยังรองรับ Apple CarPlay Bluetooth และ ยู เอส บี ค่ะ ตัวจอนอกจาก Apple CarPlay เรายังมีการเชื่อมต่อแบบเบราว์เซอร์ และ Miracast การเชื่อมต่ออีกหลากหลาย พร้อมตัวจอยังแสดงภาพวิว สามร้อยหกสิบ องศารอบคันอย่างคมชัดอีกด้วยค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ซ้ายขวาอย่างอิสระ และแอร์หลังทำให้ห้องโดยสารเย็นอย่างทั่วถึงค่ะ และตัวนี้มีปุ่มปรับสลับ Heat Cool ด้วยค่ะ ด้านล่างบริเวณคอนโซลกลาง ช่องวางมือถือพร้อมไฟส่องสว่างสีฟ้าที่ดูสบายตา บริเวณฐานเกียร์จะมีปุ่ม อี วี Mode ปรับวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวตามปริมาตรไฟของแบตเตอรี่ลูกใหญ่ มีปุ่มเปิดปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี และปุ่ม Drive Mode ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ค่ะ เกียร์ของเครื่องยนต์ไฮบริดจะเป็นระบบส่งกำลังอัตโนมัติ อี ซี วี ที พร้อมเกียร์ B ชะลอและชาร์จไฟเข้าอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ที่พักแขนสีดำหุ้มหนังนะคะ สามารถเลื่อนได้ค่ะ ด้านล่างมีกล่องเก็บของและที่ชาร์จแบต สิบสอง โวลต์รูกลมให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นที่บังแดดให้ทั้งสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีกระจกส่องหน้าพร้อมไฟนะคะ ขณะที่เราเปิดกระจกส่องหน้าด้วยค่ะ ด้านบนหลังคามีซันรูฟนะคะ สามารถเปิดรับอากาศได้ค่ะ กระจกส่องหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ มือจับขึ้นลงมีให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งค่ะ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะ เบาะหลังนะคะจะสามารถนั่งได้ถึง สาม ตำแหน่งค่ะ และมีเข็มขัดนิรภัยให้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเลยนะคะ บริเวณตรงกลางนะคะสามารถนำมาเป็นที่พักแขนนะคะ และเป็นที่วางแก้วน้ำได้อีก สอง ตำแหน่งค่ะ เบาะนะคะ ซ้ายขวาจะมีไอโซฟิกนะคะ ที่ยึดเบาะเด็กได้ด้วยค่ะ และเบาะแถวหลังจะสามารถแยกพับได้ สี่สิบหกสิบ นะคะ พับแยกเพื่อวางของแบบยาวๆได้ค่ะ ด้านบนจะมีไฟส่องเก๋งให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ ด้านหลังที่พักแขนบริเวณช่องแอร์หลังจะมีอะแดปเตอร์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้อีก สอง ตำแหน่งค่ะ และเบาะนั่งนะคะ ด้านหน้าซ้ายจะมีกระเป๋าจิงโจ้สามารถใส่เอกสารได้ค่ะ ประตูคู่หลังนะคะ ที่พักแขนจะเป็นหุ้มหนังสีดำค่ะ และมีที่วางขวดน้ำให้ทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ ค่ะมาชมกันต่อในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายจะมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ โลโก้ Toyota แบบนูน พร้อมสัญลักษณ์ไฮบริดสีฟ้าค่ะ เมื่อเปิดฝาท้ายจะมีตัวอักษรสัญลักษณ์ Corolla Cross นะคะ กันชนท้ายจะเป็นสีดำค่ะ ด้านล่างเป็น diffuser สีเดียวกับตัวรถค่ะ วิธีการเปิดฝาท้ายนะคะ จะสามารถเปิดได้ สี่ วิธีด้วยกันค่ะ จะสามารถเปิดที่ปุ่มนะคะที่คอนโซลด้านในตัวรถค่ะ เปิดจากฝาท้ายโดยตรง และเปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ และวิธีสุดท้ายจะเป็นวิธีการเปิดแบบ Quick Activate ค่ะ ด้านท้ายของรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างและมีที่วางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะค่ะ และนะคะมีที่บังสัมภาระนะคะที่สามารถถอดเก็บได้ค่ะ มีรูร้อยเชือกให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะคะ และด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีที่แขวนตาข่ายนะคะ ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สอง กิโลค่ะ และใต้ที่วางของนะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางแบบฉุกเฉินค่ะ ค่ะ และที่ฝาท้ายนะคะ จะมีปุ่มเปิดปิด สอง ลักษณะด้วยกันนะคะ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็นแบบปิดแบบปกติค่ะ ส่วนปุ่มด้านขวานะคะ จะปิดฝาท้ายพร้อมล็อกรถค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชม Corolla Cross คันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการชมรถและสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม Toyota Empire ของเราจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สาขานะคะ จะมี Toyota Empire สำนักงานใหญ่ที่ตลิ่งชันนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ แปด แปด สอง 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 ค่ะ และที่ Toyota Empire สาขาบางบอนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด เก้า สอง สี่ เก้า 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 ค่ะ นกน้อยขอขอบพระคุณและฝากกดติดตามช่อง Toyota Empire Society ของเราไว้ด้วยนะคะ และฝากกดถูกใจกดไลค์และกดแชร์ให้ทางทีมงานของเราได้ทำวิดีโอดีๆนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นกน้อยและทีมงาน Toyota Empire Society ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ